สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับผม มื้อนี้ อยู่กับบรรยากาศฝนตกนะครับผมฝนตกแห้งๆนะครับ ขณะนี้อีกสิบนาทีจะถึงเวลาบ่ายสองนะครับผมออกออกมาจากห้องงาน มาทดสอบกล้องทดสอบไมค์ ไมค์ตัวน้อย ซื้อมาไว้แต่โดนแล้วนะครับ อ่า ตั้งแต่โทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ บ่ได้เอามาใส่เก็บเก็บไว้โดนนะครับ เพราะว่าตัวที่มันเสียงดีนะ มันมันใส่กับโทรศัพท์เครื่องนี้บ่ได้นะครับ ก็เลยมาถ่าย อ่าเสียงเสียงของคนอาจจะสู้เสียงฝนได้ไหมนะครับผม ก็รู้สึกว่าบรรยากาศนะครับของปีนี้นะครับตั้งแต่เริ่มหน้าฝนมา รู้สึกว่าฝนฝนจะมามากคักนะครับหลังสงกรานต์เนี่ยมามาตลอดเลย อ่าพี่น้องที่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับที่ เฮ็ดเขาหน้าวานนะครับเฮ็ดเขาหน้าวานหรือเขาพายจังเถอะลางคนกับวานเขาถึงสองเทื่อสามเทื่อนะครับ วานเขาสองเทื่อสามเทื่อ แต่ก็จังของน้องจังคือนะครับของอาแดงนี่คือครับวานสองเทื่อ วานเทื่อแรกเทื่อแรกกับฝนฝนมามัน คือมันบ่แม่นว่า มันมาพอเปียกนะครับคือมันมาแล้วมันท่วมเลย น้ำเต็มน้ำเต็มให้หน้าเลยเขาครับ เน่าตายนะครับ พอดีเขาเน่าตายแล้วก็ วันไหม ของบางคนวันถึงสามเทือนะครับสามเทือต้องไปได้อ่าถือว่าเฮ็ดเฮ็ดยาก น้ำมาเกินพิกัดนะครับ เมื่อวังอ่าเมื่อกี้มือนี่นะครับกับน้ำท่วมทั้งเอ่อทั้งทั้งบ้านอาแดงนะครับ อ่าลังบ้านที่เพิ่นลงเฟซเนาะ ลังบ้านที่เพิ่นลงเฟซลงอ่า ไล่เพิ่นเนี่ยอ่าว่า ฝนบ่ตกก็มีนะครับ <laughs> ลังบ้านลังลังจังหวัดฝนบ่ตกก็รอเป็นข้าวรอฝนจังซี่ก็มีนะครับ อันนี้เสียงฝนในจะน้อยนะครับผมเสียงฝน อ่าฝนตก ว่า น้ำนองอยู่ที่แล้วครับตกตลอดนะครับตกทุกเมื่อ ฝนตกทุกวันนะครับผมทุกวันบ่บ่เว้นเลยช่วงนี้นะครับ ไม่เว้นเลยนะครับ อ่ะเข้าไปในห้องดีกว่า <laughs> เข้าไปในห้องดีกว่า แต่ยังอยู่ในขั้นตอนทดสอบอยู่นะครับ ขั้นตอนอ่า หลานน้อย <laughs> หลานน้อยที่ว่านั่งกินเก่านะอ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
ใบเตยคนอุดรจ้า โค้ดค่ะ
โดดอ่า หลานน้อยนะครับผม นั่งจักน้อยนะครับเพื่อเป็นการทดสอบ เสียงทดสอบสัญญาณนะครับ อึ๊บ ก็อยู่ อยู่นี่แหละครับก็คืออยู่นี่หมายถึงว่าอยู่ใน เอ่อห้องอัดนี่แหละนะครับก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ขาขาขากล้องจากต่ำไปนิดนึงนะครับผม ที่ด้านหลังก็คือเป็นหลวงปู่หลวงปู่สายทองนะครับ หลวงปู่สายทองเตชะธัมโมอยู่ที่วัดอ่าวัดห้วยกลุ่ม อ่าอำเภอเกษตร เกษตรสมบูรณ์จังหวัด ชัยภูมินะครับผมเฮ็ดเพ่งอ่าถวายนะครับเพิ่นก็ได้รูปได้หยังมาให้ อ่า ทีมงานของสายันบรรลุงมาทำก็หกเจ็ดเพลงแล้วล่ะสำหรับเพลงของ หลวงพ่อสายทองนะครับผม ตัวหน้าใสดีดี หน้าใสครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปไสนะครับบ่ค่อยได้ไปไสบ่ได้ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่นะครับ ก็คือหมากกะตังมัน หายากเนาะหมากกะตังมันหายากก็
น้ำฝนมา
อ่า <coughs> ประหยัด ประหยัดกินประหยัดใช้นะครับผม ประหยัดใช้แน่ เพราะมันถ้ามันหาบ่ทันหาบ่ทันอ่ะ ถ้าสิไปหยิบยืมไปง้อตีนง้อมือหยิบยืมอ่า บากหน้าบากตาไปหาหยิบหายืมมันก็มันมันก็บ่บ่ บ่แม่นนิสัย บ่แม่นนิสัย นะครับบ่แม่นสิ่งที่มันจะเฮ็ดได้ง่ายๆนะครับ เป็นสิ่งที่เราบ่ บ่ถนัดนะครับบ่ถนัดบ่คุ้นเคยนะครับผม สู้ไปนะครับผมเศรษฐกิจซุมื้อนี้เศรษฐกิจมันฝืดเคืองเหลือเกินเศรษฐกิจมัน ตกสะเก็ด ยากนะครับยากยากทุกทุกอาชีพทุกอ่า สัมมาอาชีพ มื้อวานหรือมื้อก่อนเนี่ยน้องน้องชายก็ผู้ที่ อ่าทำงาน ขายเป็นพ่อค้าขาย ขายของตลาดนัดนะครับขายของตลาดนัดตลาดคลองถมนั่นนะครับ ก็บ่แม่นว่า เจ้าน้อยๆนี่ครับของเรา รถหกล้อเต็มพุ่นเด้ ขนขึ้นขนลงนะครับขน ขนลงกลางเต็นท์กลางเต็นท์บักใหญ่นะครับตามที่มันผมเคยไปถ่ายคลิปมาสู่เบิ่งเนาะ ขนของลงบักหลาย เพื่อจะให้มันดึงดูดลูกค้านะครับ ให้มันดึงดูดลูกค้าว่าเออมันมันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้ให้คนสนใจที่จะเข้าไปซื้อไปเลือกซื้อเลือกใช้เลือกหา ว่าโอ้ยบ่ได้อายเอ้ยว่าซั่นได้มื้อวานนี่มื้อมื้อเช้านี่บ่เคยว่ามันสิเป็นจั่งซี้จักเทื่อทั้งเบิดนี่นั่งเฝ้าตั้งแต่เอาของลงจนเก็บของขึ้นขายได้เจ็ดร้อยว่าซั่นตั้งแต่ค่าน้ำมันก็ไปกลับก็เท่าใดแล้วค่าอยู่ค่ากินเจ้าของค่าขนขึ้นขนลงค่าตั้งแต่ค่าแรงเจ้าของก็บ่ได้เลยนะครับแต่เก่านี่เดือนหนึ่งที่ไปรับของนะครับรับของไปไปซื้อของตืมไปซื้อของตืมนี่สามเทื่อเดือนละสามเทื่อต้องไปไปซื้อของไปเอาของเอาของเขามาเขามาเสริมเพื่อจะขายแต่ว่านี่สามเดือนเราไม่ได้ไปซื้อของจักเทื่อเลยว่าซั่นนี่ครับทุกทุกทุกอ่าสัมมาอาชีพนะครับผมโอ้สุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆดูแลกันไปนะครับผมประหยัดกินประหยัดใส่หรือว่าเออเออสู้ๆกันไปมีอันใดเฮ็ดอันใดทำกะเฮ็ดเฮ็ดกันไปขอให้สู้กูทุกคนนะครับอ่าพาอ่าพากันผ่านพ้นไปพร้อมด้วยตัวผมด้วยนะครับผ่านพ้นอ่าเศรษฐกิจแบบนี้ยุคเศรษฐกิจที่อยู่ยากนะครับผมเอ้าในการทดสอบสัญญาณเสียงไมค์ไมค์ตัวนี้นะครับคงจะไว้ส่ำนี้ก่อนมาอ่ามีแนวมาเว้ามาจาเว้าเว้าจากันนะครับคุยกันเว้ากันไปอ่าสมปูสมปุ้ยนะครับผมบ่มีอันใดอันหนึ่งที่เอาเป็นหลักเป็นอันดอกของผมแต่ว่าเน้นๆในการใช้ชีวิตของครอบครัวนะครับหลานน้อยก็ยุ่งสิละเนี่ยหลานน้อยก็อยู่น้ำยังสิละนะครับผมหลานน้อยอ่ะเอาเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนผมแล้วก็หลานน้อยขอลาไปก่อนนะครับผมอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ